นะครับ เกมนี้เลยนะครับ เกมนี้เลยนะครับ โอเค กดเข้าไป กดเข้าไปเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีโฆษณาหรือเปล่าครับ ถ้าผิดพลาดเนี่ยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วชมพอเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นแมปประมาณนี้ มันจะเลิกเล่นแมปนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่มันจะมีหน้าเมนูให้เราเลยนะครับ ซึ่งมันเกมมันอัปเดตนี่มีอันนี้ด้วยนะครับ Skibidi Toilet นะครับ นี่สามารถทำอะไรก็ได้นะครับนี่กดฟรีก็ได้นะครับ ไม่รู้มันจะแลกหรือเปล่านะ นี่ว่าอ๋อประมาณอ๋อได้เลย วันนี้บอกสวัสดีบอบอบอบเยสสวัสดีครับ โอ้ยตรงนี้มันตัวอะไรทุบหัวเลย ไอ้มานี่แน่ นี่ไงตบเลยดิ นี่ ท่านผู้ชมนี่มีอาวุธใหม่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ นี่มันมีอะไรไม่ว่าจะเป็นหัวกล้องหัวลำโพงนี่ผมจะทำเป็นมนุษย์หัวกล้อง นะครับ กดปุ๊บ กดปุ๊บ ก็จะยิงให้เลย โอเคมาผมจะใส่ให้ดูนะครับ แล้วมัน ใส่หัว นี่ผู้ชมนี่ก็จะได้แล้วมนุษย์หัวกล้องนะครับ ยิงได้ซึ่งยิงพลังได้ไหมเขาบอกว่ามันยิงพลังได้ใช่ไหม แต่ทำไมมันยิงพลังไม่ได้เนี่ย โอเคพานี่ โอ้โหกดแล้วเนี่ย โอ้ยเกมแหลกมากท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชมโฆษณามาอีกแล้ว ต่อยเลยต่อยต่อยต่อย ต่อยเลยนี่แน่โอ้ โอ้เจ็บได้รู้ไหมนี่รู้นะนี่แน่หัวชนไหม ชนเลยเออมาชนฉันแล้วมันชัดตายดิ โอ้โหจริงๆอันนี้โอ้โหโห อ๋อจริงๆเลยนะนี่โอ้โหทำไมมันอ๋ออย่างนี้เนี่ยโอ้โห ผมเล่นให้ประมาณนี้แล้วชอบดูนะครับ เดี๋ยวผมมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะรีวิวเกมฮิมไม่ใช่ Melon Playground นะครับ บ๊ายบายครับ